สวัสดี FC ในร้านครับ
โอ้ยปานหูจัก
เมื่อตังก่อน
ผมอยู่กับซอนเจอร์
เนาะ
เขาไปหาเลยได้เมื่อวานนี่นะ
สายเลยนะครับผม
ไปอีก
ได้เยอะได้เยอะอยู่พ่อรอพ่อไปชวนยายรองก็จะรอเทปูนกับพระอาจารย์ก่อน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย Channel นะ โอ๊ย
สวัสดี FC
หมาคือตัวใหญ่เธอเธอ ไปไหม
สวัสดีครับ FC ที่น่ารัก
เก็บ
พ่อรอ
ที่อยู่ทาง
ผักกูด
เทปูนก่อนไป
บ้านนะครับ
สวัสดี FC นะนะอยู่ทุกวันนะครับอยู่กับซอนเจอร์สายเลยนะครับผม
ที่การ วันนี้นะ ที่ทุกคนสงสัยแล้วเข้าลมก่อนเนาะมันเลื่อมตา
มัวมัว
เออ
ที่ทุกคนสงสัยนะคะว่า เสื้อสองตัวที่สั่งนั้นให้ใครนะ
ดี FC นะนะใช่ครับผม
อืมให้ผู้ใดให้ผู้ใด
จากป้าบุหลันเนาะ
ใช่
ให้ก็น้าตายเราจะเฉลยในคลิปนี้นะ
ซอนเจอร์สายเลยนะครับสวัสดี
ให้ให้ตาชาญกับให้นะเสริม
FC นะนะ ใช่ครับที่อยู่กับซอนเจอร์สายเลยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่า
ไม่ต้องร้อง
อ่าป้าบุหลันจะสนับสนุนมันเป็นโครงการดีๆ ของสีสหายไง
ดี FC นะนะครับผมที่อยู่กับซอนเจอร์สายเลยนะครับผมที่ติดตามคลิปนี้
เออแกะมาแกะก็ห่อมาอย่างดีเนาะแกะดูก็ได้ใช่ไหม เห็นไหม
แต่ก็ได้จะได้
ติดตามคลิป
จะได้เห็น
อ่า
ติดตามคลิปนี้คลิปนี้กัน
ว่าเป็นเสื้อจริงๆเนาะ
จะได้เห็นว่าโลโก้ยังไง
ด้วยนะครับที่อยู่กับซอนเจอร์สายเลยนะครับผม
โยกฝากขยะ
ดี FC นะนะใช่ครับนะครับที่อยู่กับซอนเจอร์สายเลยนะครับผม
นี่ นี่นะคะถ้าใครสนใจนะคะ สนับสนุนโครงการดีๆนะคะจากสีสหายนะคะนี่
พี่น้องทางบ้านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับผมสีสายสายลุยนะครับผม
การมอบโอกาส มอบโอกาส
มอบโอกาสกันนะครับ
ก็นะคะจากป้าบุหลันสองตัวเนาะ
ค่ะแล้ว
นะก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยไหม
สวยสวยสวย
สดใสเลยนะ
FC นะนะครับที่อยู่กับซอนเจอร์
สดใสสวยแจ่มมาก
นึกว่าหน้าตายจะไปเก็บ
สายลุยนะครับที่
แก
น้องทางบ้านนะครับที่ติดตามคลิปนี้กันนะครับผม
รอพระอาจารย์บอกว่าสี่โมงเช้าไง
เมื่อวานคุณที่ทำมันนั้นนะ
อืม
อ่ะยังไงก็ขอบคุณนะคะ
สี่โมงเช้านัด
ขอบคุณป้าบุหลันนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนทีมสีสหายของเราเนาะ ในวันนี้ท่านสนับสนุนเรานะคะ
ดูแลกันด้วยนะครับผม
ก็ขอให้ท่านได้คืนเป็นร้อยเท่าพันเท่านะคะ
ค่ะ
นะคะ
นี่
วันนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านตาชาญนะคะตาชาญไม่อยู่บ่
ตาชาญยังไม่เข้ามาเลย
ตาชาญไม่เข้ามาแกไปนอนที่สวนบ่
ใช่ค่ะ แล้วยังป้าป้าก็ยังตามอีกนะ เดี๋ยวยังรอของทะเลจากกัปตัน
เฮ้ย
สั่งช่วยอุดหนุนโครงการดีๆ
กัปตันก็ขายของที่บ้าน
ใช่ค่ะ
โอ้มีขายของทะเลหลายอย่างเลยทีเดียว
ใช่ รออุดหนุนจากกัปตันเดี๋ยว
แสดงว่าป้าบุรานี้ซื้อของจากกัปตันแล้วด้วย รอใช่ไหมรอ
ค่ะคือรอรอกะปิได้ยินว่ารอกะปิ
อ๋อกะปิที่บ้านกัปตันอร่อยเลย
รอกะปิ นี่ มีของทะเลแล้วก็รอกะปิอยู่ เขาบอกว่ากะปิจะเข้าวันไหนไม่รู้จำไม่ได้ต้องบอก
ป้าบุหลันคุณนุนกัปตัน
ใช่อุดหนุนกัปตันอุดหนุนช่างพงอุดหนุนสีสหายสำหรับโครงการดีๆ
อุดหนุนสีสหาย
เพราะว่าเราไม่เกี่ยวอะไรกับใครแล้ว
อืมใช่เราเป็นยูยูทูบเบอร์อิสระ
เราไม่มีดราม่าใดๆนี่
เราสามารถที่จะไปไหนมาไหนเราก็คุยกับใครได้ แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะน้าต่าย
อ้าว
มีมีหนังสือ มาจากบ้านฝั่งแดงผู้ใหญ่บ้าน ขอความช่วยเหลือจากทีมสีสหาย
ว่า
ให้ไปสำรวจหมู่บ้านทางแงว่ามีผู้ยากจน ผู้ไม่มีโอกาสว่าเราสามารถที่จะช่วยเขาได้ไหมเราขอ
สิ่งที่นะแต่ว่าเพราะว่านอกเหนือจากที่เราได้คลิปได้ยอดวิว คือความดีใจความภาคภูมิใจที่เราสามารถทำให้เขามีความสุขได้
ความดีใจใช่ใช่ ใช่
เราสานฝัน
อย่างชาวบ้าน
สิ่ง
ให้เขา
น้องทางบ้านนะครับที่อยู่ทางเจอซ้ายเลยนะครับผม
อย่างชาวบ้านเขาไม่ไม่มีที่หลับที่นอนเนาะ เราก็สามารถที่จะทำให้เขาได้
ใต้คลิปนี้ก็ได้เลยนะครับผม
เราอะเป็นแรง แต่ว่ามี FC ใจดีอะเป็นทุนให้เรา เราก็ทำไปด้วยขายเสื้อไปด้วย เงินที่เราได้มาจากผู้ใหญ่ใจดี มันจะได้ไม่ลด มันจะได้เพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆ หมดล็อตนี้ก็จะทำล็อตใหม่นะอาจจะเป็นเสื้อแขนยาวก็ได้
ใช่ ก็น่าจะมีเสื้อแขนยาวบ้างนะ
มันจะได้ไม่ร้อนแดด
จะได้ไม่ดำ เพราะว่าเพราะ
น้าตายอยากได้แขนยาว
เพราะว่ามันบ้านบ้านแถวเรานี่มัน
มันแดดแรง
ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาไหนมันก็ตากแดดเนาะ
ใช่ คิดว่าจะทำแขนยาวแหละ มันจะได้คุมแบบนี้ได้
ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่สวย อันนี้สวยมากแล้วใส่ไปในเมืองก็ได้
สวย
ถ้าเป็นแขนยาวก็สวย
เด่นด้วยนะ ถ้าเราใส่เหมือนกันหมดนะอย่างพวกเราไปทำบ้าน
เป็นที่เสื้อทีมเลยนะ
ใช่เป็นเสื้อทีมเลย
สวยมาก
สวยมากเลยนะตาย
สวยสวย
แล้ว FC หลายท่านที่ได้รับเสื้อแล้วเขาก็จะไลน์มาบอกเสื้อสวยมาก
ต่อไปก็เป็นเสื้อแขนสั้นแขนยาวเป็นหมวกเนาะ
ใช่ใช่เราจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้เงินนั้นมันงอกเงยมาต่อยอด
ต่อยอด ต่อยอดเงินของแต่ละ
FC แต่ละท่าน
เออใช่
ที่โอนเข้ามาร่วมโครงการของเรา มันจะได้ไม่สูญหายไปเปล่าๆเราก็เอาเงินส่วนนั้นไปต่อยอดทำโน่นทำนี่ออกมาขาย
เงินชาวบ้านนะครับอยู่คนเจอซ้ายเลยนะ
นี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่มาต่อยนะ เป็นสะพานบุญสร้างบ้านสร้างทุกอย่างอะ่ะ
ค่ะ น้าตายก็ไปได้หรือ
ไปไปค่ะแต่ถ้า
ทำบุญร่วมกัน
ถ้าว่างถ้ามีโอกาสจะไปค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณน้าตายนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ตาใจกันนะ
ะ
วันนี้เราก็ส่งมอบ
ครับผมขอบคุณครับผมมอบเสื้อนะนะ
เสื้อนะคะจากป้าบุหลัน
ได้รับแล้ว
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ได้รับแล้ว
ได้รับแล้วนะ
เมื่อเช้านี้ก็ไป
ให้ใครนะ
ครับผม
ป้าสั่งให้ใคร
ให้ หน้าเสริมตัวหนึ่งให้ตาชาญตัวหนึ่ง
อ๋อ ตาชานี่ได้สองตัวแล้วเนาะ
สองตัวแล้ว โอ้ยจะมีใครให้หนูบ้างไหมเนาะอยากใส่เหมือนกัน
น้าตายยังไม่ได้นะ FC น้าตายยังไม่ได้ ใครเป็น FC ก็รีบสั่งให้น้าตายด้วยเด้อ
น้าต่ายก็อยากได้นะ เสื้อมันสวย
อืมเพราะน้าตายเป็นคนผอมใส่แล้วก็สวยด้วยแหละ
อืม นี่นะคะ ก็ขอบคุณแม่มาต่อยขอบคุณป้าบุหลันด้วย
อ่าโอเคขอบคุณน้าตายเช่นกันนะคะขอบคุณป้าบุหลันที่อุดหนุนพวกเราเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณป้าบุญทันกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ไปทำนี้ค่ะก่อนยายลองสิไปน้ำเฮาอยู่บ่เนี่ย
ไปยายลองนะแต่ว่าค่อยนะถ้าเปิดเมืองเทศหรือก็ที่ยาย
จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ.